เฮ้ยสวยไหมที่ไหน หนาวไหม
โชคกันหมอ
คุณหมอเป็นไรอะลูก คุณหมอสวยไหมคะ หนูใส่เสื้อสวยไหมคะ สงกรานต์วันอุ้ยหนาวเย็น กอดหน่อยกอดหน่อยคนว่าขันเพื่อนหนาวกอดหน่อยกอดหน่อยเอ้า
ล้างมือก่อนทานอาหารหรือ
น้องจ๋า คุณยายบอกแล้วไงลูกยายบอกให้ตั้งไว้ไงเวลาหนูอิ่มแล้วหนูเอามาให้ยายก็ได้หนูไม่ต้องทิ้งทำไมหนู
มาเริ่มกันเลย
บอกไม่ฟัง เขาทำอะไรกันนะลูก เฮ้ย เขามาหาหมอ ฮะ ปลาหล่นเลย โอ้คุณหมอดึงไส้ออกมา
อี
อุ้ย
ต่อไป
โอ้ย
ต่อไป เอาสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่เหรอ
อยากกินสตรอเบอรี่พี่น้องเอ้ยหลานข่อยไปหาบิ๊กซีแดนเดียว
มาล้างกระเพาะกันดีกว่า
น้องเพชรเก่งมากขึ้นเก่งขึ้นมากค่ะพี่น้องกล้าแสดงออก กล้าทุกอย่าง
เสร็จแล้วเอาล่ะลุกขึ้น เย้ ยู
ต้องทำให้หนูสองคนไปด้วยกัน เย็นจังมือเย็นจังโอ้ยเล่นน้ำตั้งแต่มือแรกจนฮอดมือสงกรานต์แล้วเด็กน้อยมือ
หัวใจ
คนสวย บอกโชคยายหน่อย
เด็กๆล้างมือนานๆหน่อยนะเพื่อสุขภาพที่ดี
ยายถามอีหลา แม่ หวยออกอย่างนี้ อีหลาบอกว่านี่เป็นจ้าแต่ว่าอีหลา
มาดูกันว่าต้องล้างมือตอนไหนบ้าง
ย้ายได้เบอร์1
หลังไปที่สาธารณะ
พลอยได้เบอร์ 5 เพชรได้เบอร์ 7
หลังทานและใช้ลิฟต์ ก่อนกินอาหาร
ก็เลยมาหาซื้อว่ายี่หรอวะ
หลังเล่นกับสัตว์เลี้ยง
175 157 แต่ว่าของย้ายน่ะดีอยู่ใบฮะในท้ายเห็นเจ้าเบอร์
หลังเล่นที่สนามเด็กเล่น อย่าลืมล้างมือเพื่อให้สุขภาพดี
พ่อใหญ่ไปดึงเอาเงินบ่มีจ่ายเพิ่นมาเอาอยู่เฮียนผีวานนี่ เพิ่นมาเอาวันนี้ อันนี้ อย่าทำกันดิลูกเอานะเอาโอ้ยของยายนะลูกนะ นะคะ ไม่ต้องแย่งกันก็ได้ค่ะลูกจ๋า ยายรักทั้งสองคนเลย ยายรักทั้งสองคนเลยอาจริงจริงจริงอาจริงจริงจริงอาจริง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 อาจริงจริงจริงอาจริงจริงดอกไม้ของยายดอกไม้ของยาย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 กัดอะไรกัดอะไรคะกัดอะไรอย่ากัดยายยางมัดผมยายมันสกปรกลูกไม่เอานะคะ ไม่เอานะคะคุณลูกขาเฮ้ย
คริสเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
ยีราฟเหรอลูก ยีราฟเล่นน้ำอย่านะ
จะทำอะไรนะหนูจะต้องใส่แว่นว่ายน้ำก่อนนะ
ใส่แว่นก่อน เห็นไหมว่ายน้ำต้องใส่แว่นก่อนนะ
แล้วก็ต้องใส่เสื้อชูชีพด้วย
ให้ใส่เสื้อชูชีพด้วย
เข้าใจไหมหนูจะได้ไม่จมน้ำไงล่ะ
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
และสิ่งสุดท้ายห้ามว่ายน้ำถ้าไม่มีพ่อกับแม่เข้าใจไหมจ๊ะเย้
ใส่เสื้อชูชีพ นั่นเห็นไหม ห้ามว่ายน้ำถ้าไม่มีพ่อกับแม่เข้าใจไหมเฮ้ยลงไปแล้วลงไปแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเดี๋ยวยายพาไปเล่นน้ำเอ้ย หนูต้องใส่เสื้ออย่างเงี้ยลูกเห็นไหม
ไปเล่นเกมกัน
เฮ้ยโยนโยนลูกโยนได้ไหม้
เย
เห็นไหม เห็นไหมเนี่ยเขาทำกันเห็นไหมเขาว่ายน้ำเห็นไหมเขาใช้ขาตะกะทีนี้เสร็จแล้วไปห้างกันแล้วไปซื้ออะไรนะ ไปซื้อของเล่นกันอีกแล้ว เฮ้ย แม่ก็คุยแต่โทรศัพท์แม่คุยโทรศัพท์ลูกเอาเต็มรถหมดแล้ว
ฉันรู้ เฮ้ย เอ้ย นี่รู้ไหมเราซื้อของเล่นเยอะไม่ได้นะเราต้องรู้จักเก็บออมเงินเข้าใจหรือเปล่าจ๊ะหนูมีงบแค่$10โอเคไหม
อุ้ย เข้าใจไหม โอเคไหม
ซื้อของเล่นแล้วกันฮะ
เห็นไหม
โอเคแล้วค่ะแม่
รู้เอาที่จริงอ่ะเอาเต็มรถเลยทีนี้พอแม่ห้ามเขาก็เก็บของออกเห็นไหมเขาบอกง่ายไหมพี่น่ะ
โอ้
เขาไม่ได้บอกยากเหมือนหนูเลยหนูหยิบเอาหยิบเอาเลย
เดี๋ยวก่อน หนูจะต้องใส่เครื่องป้องกันก่อนนะหมวกกันน็อก
เห็นไหม
โอเคเรียบร้อยทีนี้ก็ใส่กันลม ตรงนี้ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมใส่ถุงมือด้วยล่ะ
ขอบคุณค่ะดาวมาแล้ว36ดวงขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะหนูอย่ากัดเล็บนะลูกนะอย่ากัดเล็บไม่ได้นะคุณหมอเอาไปฉีดยานะลูกเดี๋ยวคุณหมอเอาไปตัดนิ้วเลยไม่เห็นยายอีกเลยนิ้วเนี้ยถ้าคุณหมอตัดออกเนี่ยอย่านะ
กินไอติมดีไหม
ไม่เอานะคะ ยายมัดผมก่อนเอาคนนี้กัดโอ้ยบอกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งกัด <laughs> อย่ากัดนะ
ไอติมนี่นะ สวัสดีค่ะสวัสดี ไอศครีมจ้า
กัดนะยาย ไอศครีมเห็นไหมยายจะพาไปซื้อไอศครีม
ได้เลยอ่ะอันนี้ของหนูนะ
ไปไหมลูก ถ้าใครบอกง่ายยายพาไปเลย
เราจะต้องล้างมือก่อนนะ
หนูต้องเป็นคนว่านอนซ้อนง่ายนะจ๊ะ
เช็ดเจ้านี่เลยนะ
นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ
เรียบร้อย ใช่แล้ว
โอ้ยไอติมอีกแล้วไอศครีม
จุดจุด
อ๋อดูดูดู หิวไหมหิวไหมลูกหิวไหม
จุดจุด
โอ้ตูดตูดตูดเป็นอะไรลูกตูดเป็นอะไรยายดูสิ
จุด
ตูดเป็นตูดตูดเป็นตุ๊ดตูดเป็นตุ๊ดเป็นตุ๊ด
แม่
ไหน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 ว่ามันจะถึงบนดาดสิเนาะบัดนี้เนาะ ตูดอ่ะ สงสัยเราเด้อบัดนี้
รู้แล้วล่ะ
โอ้ย
เฮ้ยคริสไปไหนลูก จับได้แล้ว ถ้ามาหาแม่เร็วเข้าถ้าเกิดว่าเราจะไปทะเลแล้วก็อย่าลืมร่มหมวกแว่นตาแล้วก็ครีมกันแดด
ยายดูก่อน ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรค่ะ
ใช้ร่มสิจ้าจะได้เย็น
สำลีเข้าเฉยๆยายออกให้แล้วไงสำลีเข้าอ่ะ
หยุด ไม่ จุดจุดจริง
ตูดเป็นไร
อย่าลืมแว่นกันแดด
จะ
ตูดเป็นไร
นะจ๊ะ
เป็น
เจ้าเห็นตูดบ่หลังหัน
จุด
หมวกด้วย
จะเป็น
อะไรมนตูดติลูก ยังมนตูดที่ลาติ
อย่าลืมของพวกนี้นะจ๊ะเพื่อนๆ
จุด
มันมนบ่ มันโอ้
จุด
<laughs> เดี๋ยวดูตูดให้น้องก่อน
แท็กซี่
อ่ะพี่พลอยนั่งตรงนี้นะคะพลอยนั่งตรงนี้นะคะดูตูดให้น้องก่อนนะ ดูตูดให้น้องก่อนนะมาดูสิมาดูทางนี้ดูออกกล้องหน่อยหันหน้าออกกล้องหน่อยออกกล้องออกหน่อย
ไปส่งพวกเราที่สถานีตำรวจที
ไหนดูสิ ไหนดูตูดสิ
โอเค
หันมาใส่เอ็นแก้ม ไหนดูสิ นะพี่พลอยดูตูดน้องก่อนนะ
ร้านกาแฟค่ะฉันเลยของอร่อยอ้าวสวัสดีค่ะ
ไม่นะไม่มีอะไรนะลูก ตูดมันก็ดีอยู่นะ
สวัสดีค่ะกินโดนัทไหม
ตูดมันก็ปกติอยู่นะลูก คันตูดตรงเฉยอะมั้ง คันละ หายละไม่มีอะไร ไม่มีอะไรค่ะ
ตำรวจ
ไม่มีอะไรค่ะ
ไปสวยแล้วนี่คุณตำรวจยังไม่ได้จ่ายตังค์เลย
สวัสดีค่ะคุณยาย คุณย่าคุณหลานดูทุกวันเลยค่ะ สวัสดีค่ะหนูเป็นยายนะคะคุณย่าอยู่โนนแสดง หนูเป็นยายหนูเป็นแม่ของแอนนะคะหนูก็เลยแบบว่าจ๋า
จุด
เกือบไปแล้ว
จริง
เอามันไม่มีอ่ะลูกมันไม่มีอะไรในตูดเลย
ไม่เป็นจุดที่เป็นไป
เอ อเป็นไร
เย็น
เออ
ให้ที่ไหม
ไอศครีมหน่อย
ก็ว่าคิม
ไอศครีม ดูคนเอาคนดูซื้อไอศครีมอะไรไหนซื้อหน่อยลูกเอาซื้อหน่อยซื้อยังไง
จอด
ซื้อไอศครีมหน่อยพนาเฮ็ดจังสิล่ะ ไอศครีม ไม่มีอะไรลูกไม่มีอะไร
เฮ้ย
โอเคขอบคุณดาว36ดวงนะคะ ขอบคุณมากมาย ขายยังไม่ติด
ไปเร็วเข้าไปโรงพยาบาลโอเค
ไหนเต้นด้วยเขานะโอ้ไก่ไก่ระวังไก่ โอ้ยชนเบ เห็นไหม
นี่จ้ะ เย้
ขับรถไปเห็นไหม ขับรถไป จะชนไก่ ขึ้นไม่ได้ช่วยกันเข็นหน่อยคุณหมอ คุณหมอเข็นหน่อย
เย้ไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ยแล้วพวกเราล่ะ เฮ้ยเรียบร้อย
เราก็เบิ้งดีซะแล้วเนาะ โอเคนะคะสวัสดีนะคะท่านผู้ชม
บัวจ้า
นะ
บัว
เอาช่วยด้วยช่วยด้วยจ้าช่วยด้วย
โอ้แท็กซี่
ตรงไหนอะลูกตรงไหนโอ้โอ้โอ้ ชนนมเลย
โอเคฮะ
ชนนมเลยค่ะ
เราต้องรีบไปแล้วโอเค
หนูก็จะไปนอนนะคะหนูอาบน้ำแล้วนะคะก็จะ กินนมอีกครั้งหนึ่งแชร์ให้แล้วนะคะคุณมนดมขอบคุณนะคะ เจ้าเบิ้งข่อยต่างๆข่อย ท่านในมีคนติดตาม ตั้งแต่ขอบคุณ 370,000 คนนะคะที่ติดตามยายแล้วใกล้จะถึง 400,000 แล้ว ขอบคุณค่ะขอบคุณมากมายขอบคุณแฟนคลับ คุณยายขอบคุณแฟนคลับน้องเพชรน้องพลอยขอบคุณของแฟนคลับ ญาติแตนแฟนคลับบอยศรีชัยแอนอรดี อาร์ตอัธชัยนะคะที่เข้ามาชมยายแตนด้วยนะคะขอบคุณมากมายขอบคุณจริงๆค่ะ ขอบคุณหน่อยลูกหนูขอบคุณหน่อยให้เด็กๆขอบคุณหน่อยนะ
ขอบใจที่ช่วยนะ
เด็กๆขอบคุณหน่อยนะลูกนะ น้องพลอยน้องเอ๋ย
ไปเราไปหากินน้ำไป
เห็นไหมอาบน้ำไหมอาบน้ำกับน้องพลอยไหมคะ อาบน้ำกับน้องเพชรไหมคะไหม อาบน้ำกับน้องเพชรไหมคะ บอกคุณยายก่อนโอ้ทำไม
ต่อ
น้องเพชรเก่งแล้วค่ะตอนนี้ อะไรได้โอ้ยตดใส่ดังคนดีดีเพื่อนนี่ อย่าเพิ่งไปมาขอบคุณก่อนเฮ้ยยักก้อยยักก้อยมาแล้วนั่นยักก้อยมาแล้วนั่น ขอบคุณนะคะหนูเดินทางขอบคุณก่อนลูกนั่งเฉยๆนั่งอย่างนี้น้องเพชรน้องเพชรนั่งได้อยู่นะคะน้องเพชรไปนั่งเฉยๆน้องเพชรนั่งได้อยู่นะคะน้องเพชรนั่งพับเพียบเดี๋ยวดู กุลสตรีไทย สวัสดีค่ะสวยๆลูกขอบคุณค่ะสวยๆก่อนเอามือดีๆน้องพี่พลอยบอกว่าเอามือ น้องจับมือนั่นไม่มาจับมือน้องสิล่ะ น้องน้องไหวบอกงามมาจับมือน้องสิล่ะมือนั่นมาบอกน้องให้ไหวงามๆเอาไหว้สวยๆลูก ไหว้สวยๆนะเอาไหนไหนหนึ่งสองสามเอาไหว้ค่ะขอบคุณค่ะเอาใหม่ พี่พอน้องเพชรน้องเพชรจ๋า น้องเพชร พี่จ๋านั่งพับเพียบเด้นั่งพับเพียบเด้แต่ว่ายายโน่นนั่งพับเพียบยายต้องจับเขา นี่อ่ะกราบพระก่อนลูกอ่ะกราบพระนะ กราบพระนะคะเอามือสวยๆอ่ะกราบเอามือวางชึบเอาขึ้นอ่ะกราบเอามือวางอ่ะชึบเอากราบครั้งที่สามกราบ อ่ะขอบคุณค่ะก้มหัวด้วยขอบคุณค่ะก้มหัวด้วยก้มหัวด้วย อย่างนั้นแหละลูกเอ้ย น้องเพชรเก่งจังเลยน้องเพชรเก่งแล้ว เอาพี่พลอยจะทำไหมลูกทำไหม พี่พลอย ดีค่ะพี่พลอยดีค่ะบอกว่าพี่พลอยดีค่ะ เอา ดิ้ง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  หนูกิ๊บอยู่ไหนเมื่อกี้นี่ลูกกิ๊บให้ยายหน่อย ไงสวยไหมคะ สวยไหมคะหนูสวยไหมคะ หนูสวยนะคะ หนูสวยอยู่ค่ะ
บายบาย
อาทิตย์ก่อน ระวังคุณยายนะลูกคุณยายข้ามถนน ระวังอย่าชน
โอ้ขอบใจมากนะ
เก่งมากเห็นไหมขี่จักรยาน อ้าว อ้าว เอา เอา เอาแม่ยาย ก็ไปนั่งที่สูงแท้
แม่ไม่ปวด
แม่พ่อย
ขอบคุณนะ
ขอบคุณคุณยายก่อนขอบคุณคุณยายก่อนเดี๋ยวยายจะ ไปล้าง นั่นแหละยายจะให้หนูดู ยายจะไปกินข้าวก่อนขอบคุณค่าก่อนอ่ะขอบคุณค่าสวยๆลูกไหนหนูทำยังไงทำมือสวยๆทำอ่ะขอบคุณสวยๆอ่ะก้มหัวด้วยอ่ะก้มหัวด้วยไม่ใช่อย่างนั้นเงยหน้า อันนี้คอค่ะคอ คอเนี่ยทำอย่างนี้เลยค่ะขอบคุณค่ะทำอย่างนี้ทำด้วยลูกทำสิขอบคุณค่ะ ทำใหม่อีกครั้งหนึ่งขอบคุณค่ะ เก่งมากน้องเพชรทำสิลูกน้องเพชรทำขอบคุณค่าสิลูกขอบคุณค่าก่อนน้องเพชรขอบคุณค่าก่อนน้องเพชรขอบคุณค่าก่อนลูก ขอบคุณสวยๆขอบคุณค่าสวยขอบคุณค่าก่อนลูกโน่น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 น้องคุณค่าสวยขอบคุณค่าสวยจ้ะขอบคุณค่ะทำเหมือนพี่พลอยนะลูกหนึ่งสองหนึ่งสอง อร่อย อร่อยได้ไหมสักหน่อยหนึ่ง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 ขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่าก่อน ขอบคุณค่าขอบคุณค่ะ เก่งมากขอบคุณนะคะ นี่คุณยาย เก่งมากปรบมือให้ตัวเองหน่อยพี่พลอยปรบมือให้ตัวเองหน่อยลูกปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะโอ้ยดูจังเลยขอบคุณให้ตัวเองหน่อยค่ะขอบปรบมือ
อะไร
อ่าหน่อย
ลูกผิด นอน
กิน
อ่าหน่อยอ่าหน่อยกำลังดูเขาเป็นคุณหมอกำลังเล่นแบบแปรงฟันทำฟันอย่างเงี้ยปวดฟันมาแล้วลูกปวดฟันมาแล้ว
ไหนขอดูหน่อย
อ๋อปวดฟันขอดูหน่อยเห็นไหมคุณหมอดู หน่อยค่ะ
กินลูกอมมาเหรอ
เขาสนใจเรื่องนี้แหละ
ไม่ดีนะ
ให้นอนอยู่ตรงนี้นะยายจะปิดไลฟ์ละ ยายจะว้ายตกแล้วลูก เจ็บไหม
ช่วยดูให้หน่อย
เจ็บไหมคะเจ็บไหมคุณหมอ คุณหมอพลอย คุณหมอพลอย คุณหมอพลอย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 
กินลูกอมมาเหรอใช่
หมุยถอนฟัน กินลูกอมเหรอเห็นไหมถ้าใครกินลูกอมจะปวดฟันนะ
ตอนไหน
ห้ามกินนะ no no นะ no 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 นะ
แล้ว
จ๋า
วิ่งวิ่งวิ่ง
เอาวิ่งวิ่งเหรอเอาเขาวิ่งไล่กันเหรอวิ่งไล่หมอน่ะ เขาวิ่งไล่หมอวิ่ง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 
นะ และอย่าทำให้คนอื่นกลัวด้วย
วิ่งไล่หมอ หมอวิ่งหนีไหม หมอวิ่งหนีไหม ขึ้นไป ขึ้นไป เอา
เล่นกัน
เล่นก่อนเล่นก่อน เล่นก่อน คุณหมอคุณหมอเขาคุณหมอคะคุณหมอคะ คุณหมอคะคุณหมอคะว้าวคุณหมอคะ เหม็นคุณหมอเหม็นคุณหมอเหม็นคุณหมอเหม็น หัวใครบ้าง ปันวิวยังเป็นอ้ายที่ฮักหลายวันมื้อนี้คอย ซอยกันเด้อเด้ โอ้จะสิฟังเพลงใดเนาะเฮาก็หลายหลายหลายซะเพลง อรดี สวัสดีนะคะ ปันค่ะน้องหนิงค่ะนะ ติ้ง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  ขอบคุณค่ะขอบคุณ ทุกกำลังใจ เดี๋ยวยายแตนไปล้างหน้าบ้านก่อนนะคะพอดีมันมีสายไฟก็เลยจะค่อยๆล้างไปเรื่อยๆ โอเค ให้เด็กเล่นอยู่ตรงนี้ก่อน นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายคุณหมอคุณหมอบ๊ายบายคุณหมอคุณหมอโอ้สนใจไม่ได้สนใจ